สวัสดีครับ วันนี้ เรามาลองปั่น Miyata Ridge Runner นะฮะหลังจาก ทำคลิปประกอบแล้วนะครับ ทีนี้ <coughs> ประกอบเสร็จแล้วเนี่ย ไหนซิ มาลองปั่นกันดูซิว่า เธอปั่นเป็นยังไงบ้าง ปั่นดีไหม นะฮะ แต่คันนี้ ปกติในคลิปผมจะเช็คว่า หงายรถดูศูนย์หน้าศูนย์หลังแต่คันนี้ เฟรมขนาดเนี้ย ถ้าคดน่ะคดให้เห็นแล้ว <laughs> คือไม่แอบคดอ่ะว่ามันใหญ่มากอ่ะนะฮะใหญ่มากคิดว่าไม่คดหรอกนะอ่ะขึ้นคอมเลยไม่ต้องคุยกันมากแล้วไป นะออกตัวกันดีกว่านะครับ ออกตัวปุ๊บ ความรู้สึกมาปั๊บรู้สึกอะไรฮะคือผมเนี่ย ชอบปั่นแต่เสือหมอบคือผมทำคลิปก็มีแต่เสือหมอบเสืออะไรเงี้ยแต่ครั้งเนี้ยเป็นเสือภูเขา แล้วก็เป็นเสือภูเขาที่ยางใหญ่โคตรโคตรสำหรับผมนะผมว่ายางใหญ่มากคือ26 2.2 26 2.10อ่ะ โอ้โหบิ๊กเลยนะแล้วก็ดอกเขานี่แบบ คือนึกถึงจักรยานมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์วิบากอ่ะที่ดอกแบบดอกตะปุ่มเป็นปุ่มใหญ่ๆอ่ะเอาไว้แบบขี้โคลนเหรอขี้โคลนเหรอ ขึ้นเขาลงห้วยอะไรที่มันเป็นดินเหนียวๆอะไรพวกนี้ดินลื่นๆอ่ะมันจะตะกุยได้ดีอ่ะอย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นอ่ะ นะแล้วมาวิ่งลาดยางปกติอย่างเงี้ย นะฮะรู้สึกได้ก่อนเลยคือโคตรหนักเลยอะปั่น รถไม่หนักนะรถเบานะรถคันนี้ไม่หนักนะครับ เฟรมใหญ่ๆยางใหญ่ๆอะไรพวกเนี้ย12กิโลนิดๆเอง 12.2 อะไรแถวๆเนี้ย 12.2 12.3 อ่ะแค่นั้นเอง แต่ยางมันใหญ่มันทำให้แบบออกแรงในการปั่นเยอะอ่ะ สำหรับผมนะผมเคยคือที่ผมใช้อยู่มัน 23C 25C ใช่ป่ะ700 700C อะไรเงี้ยแล้วก็ ยางหน้ายาง23บ้าง25บ้าง โอ้ยเท่ากับนิ้วชี้ลงถนนน่ะไอเนี้ยอย่างกับฝ่ามือลงถนนน่ะนะฉะนั้น แรงเสียดทาน มันก็ไม่เหมือนกันน่ะแต่ คือรู้สึกได้ถึงความมั่นคงอ่ะถ้าสมมุติว่าฉันจะไปวิ่งทางดินที่มันลื่นๆน่ะ ฉันคงไม่เลือกใครหรอกนอกจากแกอ่ะ <laughs> ฉันคงไม่เลือกใครอ่ะจริงก็บอกโอ้เห็นดอกยางกันแล้วเนี่ย นะฮะเข้าโค้งโค้งไม่ให้หลุดแบบโค้งแบบดินเหนียวลื่นๆอ่ะ แล้วเปียกๆด้วยอย่างเงี้ย คงไม่หลุดกันละมั้งนะคือจิกกันไปเลยอ่ะ นะแต่ล้างรถเหนื่อยหน่อยอ่ะ <laughs> ตอนมาที่ใครดูคลิปอ่ะขี้โคลนบานตะเกียงเลยโอ้โหขี้โคลนจริงๆเลยจริงขี้โคลนมาจริงๆเลยนะเขาสายลุยอ่ะเขาเจอสายลุยอ่ะนะแล้วก็ซื้อดิบๆมาไม่ได้ล้างอ่ะโอ้โหเคลอะไปหมดเลยรถนะอันนี้พอล้างแล้วสวยนี่ดูสิ เฟรมคดเฟรมงอว่ากันด้วยท่านี้ครับ ถ้าปล่อยมือได้ ศูนย์รถตรงๆถ้าศูนย์รถตรง เฟรมตะเกียบหางหน้าตะเกียบหน้าเฟรมเนี่ยต้องไม่มีคำว่าคดถ้าคดมันปล่อยมือไม่ได้หรอกคุณรับรองได้มันจะกินซ้ายกินขวาทันทีเลยนะอันนี้ปล่อยมือวิ่งตรงดิวที่จับนี่ไม่ใช่อะไรฮะสันกระโดดครับ <laughs> นะสันกระโดดนะฮะ คือแบบว่า คือผมปั่นในหมู่บ้านอ่ะมันมีสันกระโดดเล็กๆอ่ะนะผ่านสันกระโดดแกจะปล่อยมือผ่านสันกระโดด ใจแกกล้าเกินไปเปล่าแกหาเรื่องไปเปล่าวะอย่างนั้นแหละก็เห็นสันกระโดดเฮ้ยไปคือมันปล่อยได้ยาวแหละแต่พอสันกระโดดก็ต้องรีบจับอ่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่คนไปทางรถไปทางอ่ะเสียชื่อหมดเลยอายเขาตายเลย <laughs> อายเขาตายเขาจำหน้าได้ด้วย <laughs> นะฮะเนี่ย เห็นไหมก็ปล่อยเนี่ยมันจะราบรื่นเห็นปะ มันจะไม่สายยุกยิกยุกยิกยุกยิกอย่างจะไปของมันทื่อๆเงี้ยเนี่ยรถศูนย์ดีเนี่ยรถศูนย์ดีเนี่ยไปของมันทื่อๆเนี่ยจับหน่อยจับทำไมน่ะสันกระโดดเห็นแผ่นมาเริ่มเลย <laughs> สันกระโดด ปล่อยมือผ่านสันกระโดดไม่เอาดีกว่าไม่ลองไม่ได้อะไรขึ้นมา <laughs> ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่ไหวนะ ถือว่ารถ เป็นรถที่ปั่นดีถ้าคนที่ชอบ เสือภูเขาเนี่ย ผมว่าถ้าปั่นคันเนี้ย ไม่อยากจอดผมพูดตรงๆมันลื่นดีอ่ะลื่นดีลื่นดีจริงลื่นดีจริงนะแต่ถ้าเป็นสายเสือหมอบอ่ะ อาจจะขัดใจหน่อยเพราะอะไรฮะ ล้อมันใหญ่ มันหนัก นะถามว่าคือรถไม่ได้หนักกว่าเสือหมอบหรอกแต่เนื่องจากไอแรงเสียดทานระหว่างยางกับถนนอ่ะหน้ายางมันใหญ่อ่ะ มันก็กินแรงดิธรรมดาแต่รู้สึกถึงความมั่นคงแบบหน้ายางใหญ่ความมั่นคงมันจะมากนะคุณจะรู้สึกได้แบบ คือนิ่งคืออะไร ปั่นแล้วรถมันนิ่งอ่ะคืออะไรนะเราจะรู้สึกเนี่ยคือสิ่งที่ฉันได้ไอ้สิ่งที่ฉันเสียโอ้โหออกแรงชะมัดย่านเลยเว้ยนี่ผมต้อง ใช้เกียร์เบาๆทั้งนั้นเลยนะ คือใช้จานกลางอ่ะ นะฮะคือ ปั่นมาเนี่ยไม่ได้ขึ้นจานใหญ่เลยอ่ะ <laughs> แล้วก็บางจังหวะก็ สับ speed หลังช่วยให้เบาขึ้นอีกแม่จะเบาไปไหนไม่รู้ต้องให้เบาอ่ะ มันมีน้ำหนักในการปั่นอะ จริงนะฮะถือว่าเยอะพอสมควรด้วยในน้ำหนักเนี่ยนะฮะ แต่เปลี่ยนเกียร์นี่ชอบจริงๆเลยนะ นิ้วโป้ง นิ้วโป้งเปลี่ยนเกียร์นิ้วชี้ ปลดโอ้โหแบบว่าสั่งด้วยปลายนิ้วอะตึ๊ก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 แบบเกียร์เข้าตุ๊กตักตุ๊กตักตุ๊กตักอันนี้ชอบมากอันนี้เฮ้ยไม่เหมือนกับไอเสือหมอบวินเทจที่ผมใช้อยู่ต้องก้มมาแบบสับถังเนี่ยเอาเท่อย่างเดียวสับถังโคตรเมื่อยเลย <laughs> จะสับทีก็เอื้อมมือไปกิ๊กกักกิ๊กกักลีลานะลีลานี่เขาเรียกว่าอันนี้ เร็วถึงใจครับคือนิ้วชี้เปลี่ยนปุ๊บ จะเอาที่เดิมก็นิ้วชี้นะแบบโป้งกับชี้เนี่ยฮะโป้งเปลี่ยนชี้กลับโอ้โหถือว่าใช้ได้รวดเร็วรวดเร็วถือว่าดีนะอันนี้ ปั่นไปก็ ในคลิปเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเกียร์เพราะว่า มือนึงก็ประคองโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ใช่ป่ะมันเล่นเนี่ยนิ้วโป้งแบบเนี่ยนิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยเล่นไปเล่นมาสนุกอ่ะ มันแบบ ปลายสัมผัสอารมณ์แบบปลายสัมผัสอ่ะนึกถึงปลายสัมผัสอ่ะมันรวดเร็วทันใจดีแบบอยากสับเอาสับอยากอะไรทำ ได้หมดได้หมดนะฮะ แล้วก็ stem คอแบบนี้ก็แปลกๆดี <laughs> แปลกๆดีถือว่าใช้ได้เหมือนกันแหละนะครับ ก็เป็นอันว่า Miyata Ridge Runner ถือว่าเป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยนะ จริงนะฮะ ผมชอบจริงๆเรื่องงานประกอบเขาเนี่ย คือผมคิดว่าไอ เสือภูเขาเนี่ยสำหรับความคิดส่วนตัวที่ไม่เคยเล่นเขามาก่อนนะ ก็คงจะเอาเฟรมมาดันเฟรมดันคอดันอะไรเงี้ย แล้วก็เชื่อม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 มีเกล็ดใหญ่ๆอะไรเงี้ยแบบอลูมิเนียมหนาๆเตอะๆ อันนี้เฟรมบึกเลย หนาใหญ่โตเลย เฮ้ยเข้าลัก นะใส่สลักเข้าลัก เชื่อมอย่างกับพวกงานวินเทจเลยอ่ะแบบ เขาใส่ใจอ่ะผมชอบที่ผมซื้อนะหนึ่งนะรถเขา เข้าสลักเข้าลักเนี่ยแล้วก็หางหลังดูแปลกตาดีอ่ะแบบ ใส่ใจในการผลิตผมว่านะ ผมชอบตรงนี้ที่ผมซื้ออ่ะปกติเสือภูเขาเนี่ยผมไม่ค่อยเล่นหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่แนวผมไง แต่เจอคันเนี้ย เก็บไว้สักคันเก็บไว้สักคันนะฮะถือว่าใช้ได้อาจจะ เปลี่ยนแฮนด์เป็นแฮนด์ยกสักหน่อยอะไรเอาว่ากันไปนะอาจจะเปลี่ยนไอ้ stem คอกับแฮนด์เนี่ย น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะหาของมาเปลี่ยนแล้วก็บันไดอ่ะ ก็คงจะเปลี่ยนอย่างอื่นคงคิดว่าไม่ใช่เพราะว่าผมว่าเขาให้มาดีแล้วอะนะฮะเขาให้มาดีแต่ stem คอนี่ก็ ดูเก๋อีกแบบนะแล้วก็เป็นที่อยู่ของสายเบรกด้วย <laughs> ถ้าเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องหาอะไรมาห้อยสายเบรกอาจจะ stem อาจจะไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแฮนด์ยกอย่างเดียวว่า นะบางคนเขาก็ชอบแฮนด์ตรงใช่ป่ะ แต่ไอตัวผมอะชอบแฮนด์ยกเนี่ยงานประกอบเขาเนี่ย ต้องใช้คำว่าวิจิตรศิลป์ นะฮะเขาจัดระเบียบรถแบบว่าเข้างานได้สวยอะผมชอบนะผมว่ามันมีเสน่ห์นะมันเหมือนกับ เขาใส่ใจในการผลิตอะ ประมาณนั้นอะนะฮะและอันนี้ที่จับมาอะไรก็ดีๆทางนั้นแหละจริงนะ ฮะถือว่าให้อะไรมาไม่ขี้เหร่เลย พูดง่ายๆไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมปั่นเลยถือว่าพอเพียงเลยแหละ คันนี้ถือว่าเป็นรถที่ดีคันหนึ่งแนะนำครับ สวัสดีครับ